สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจาร
สัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตต
ภควาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม โตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ทิสายะ นาทีติเร อุเทนะมัตถสมิง อายัสสมันเตนะ สีทะเถนะ ถาปิตัง พุทธสารีริกธาตุ ศิรสา นามิ
เทนะ พระทัสมิง
พุทธสารีริกธาตุ นายสมันเต สีทัตเถนะ เต นะ โนเมตตา ไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารา
เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้า ได้บรรลุ มรรคผลนิพพาน
อาหารเที่ยงสั่งมาจากดาวทอง จัดเป็นบุฟเฟ่ต์ก็จัดเป็นโต๊ะจีน กินกันใหญ่เลย
เขาบอกว่ามันละลายในปาก
แหนมเนืองแผ่นชนิดใหม่ฮะ ไม่ต้องจุ่มน้ำ
แถมมีรอยกัดด้วย
ฮะ
มีรอยกัดด้วย
มีรอยกัดด้วยอุ้ยมันแสดงมันละลายไปแล้ว
นครเป็นเจ้าภาพทาสี
ตรงนี้เป็นพระธาตุเรณู
600 บาทครับ600 บาท
จังหวัดนครพนม
ครอบครัวนางสาวสศิธรนายบัวจากปทุมธานีเจ้าภาพทาสีอีก100 บาท คุณตุยถาวรนะครับจากกทมร่วมเป็นเจ้าภาพทาสี200 บาทกิติยังกุลนะครับกิติยังกุล
ที่นี่พระธาตุเรณู
มาร่วมเป็นเจ้าภาพในการทาสี100 บาทครอบครัวคุณบางออนสุภาพ สุภเสริฐนะครับคุณพิสิทธิ์คุณประกรณ์คุณวิวันนี่ก็200 บาท
สะดวกจะเดินเวียนประทักษิณ
ศรีราชาชลบุรีก็
กำลังตั้งขบวน
สีปิดทององค์พระธาตุอีก300 บาท อันนี้เป็นครอบครัวทุกครอบครัวสาธุ
กวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวะคาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก
นะครับก็มาร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาอีก100 บาทขออนุโมทนาสาธุเด้อ ไปติดนะครับแต่ว่าปัจจัยยังไม่พอ ก็เลยครับ
ของพระพุทธเจ้า ปารา สัมปันโนอิติปิโสภะคะวะวิริยะปารามีสัมปันโนวิริยะโพธิตา ปารามีสัมปันโน สัจจะปารามีสัมปันโนสัจจะอุปปารามีสัมปัน กรุณามุทิตาอุเบกขาปารามีสัมปันโนภะคะวะเมตตาปารามีสัมปันโนเมตตาอุปปารา อิติปิโสภะคะวะอุเบกขาปารามีสัมปันโนอุเบกขาปรมัตถปารามีสัมปันเที่ยงนี้ ท่านใดจะอธิษฐานก็เชิญเจริญพรจะถ่ายภาพจะเดินชม ทัศนียภาพ
ขบวนรถของพุทธวจนสถาน คันรถ พระธาตุพนม จังหวัดนครพนม
ทองคำตกผลึกนะฮะ
จากตำบลร่วมทางตักบาตรร่วมขันครับ ก็ขออนุโมทนาบุญขอบพระคุณกับ ครอบครัว
ตั้งกระบวนแห่ดอกแปรพักจากทุลุงงามข้ามสีกระบวนเลี้ยงหลายสายยิ่ง ขอสาวว่าเราเรื่องพระยมนี่เงาสีซึ่งเจ้า โยม สถาน
จากนั้นท่านใดเป็นเจ้าของรถก็ขอความกรุณานะครับเคลื่อนรถของท่านออกไปจากสถานที่ดังกล่าว นะ ชาวใหญ่เนาะ จาก ครอบครัวจังหวัดจำนวนเงิน นี่เป็นการทำบุญแล้วจะได้ประกาศ ครอบครัวของท่านสถาน การงานให้ก้าวหน้าการค้าให้ก้าวไกล ทำมาค้าขึ้น นึกคิดปรารถนาสิ่ง
บรรยากาศจากโรงแรมริเวอร์ซิตี้ มุกดาหาร โรงแรมที่เราพักคืนที่สอง แม่น้ำโขง ฝั่งนู้นก็สปป.ลาว
Two.
มัดไหม มัดได้เดี๋ยวถือง่ายเอาไหม มัดติดกันเนี้ย เอาไหม
มัดข้างล่างด้วยเหรอ
เอาของเรายังไม่ได้อ่ะอาสนะพี่ได้มีเหลือไหมอ่ะ
มาลมแรงไหม ถือไหวปะ
ไหว
ท่านทั้งหลายพุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันอนุโมทนาบุญอนุโมทนากุศลในบุญกุศลที่ท่านพุทธศาสนิกชนได้ทำการสักการะบูชาว่านี่แหละขอให้ท่านที่นำตุงนำธงมา เข้าแถวตั้งแถว สี่แถวตั้งเป็นสี่แถวก็ แล้วก็ต่อจาก
เดี๋ยวพระอาจารย์มาก็เอาอีก
ยมหนุ่ยอยู่ไหนเอ่ย ยมหนุ่ยกับยมมิตร แล้วก็ ท่านที่ต้องการตุง มา รับ ดอกไม้ก็ดีธูปเทียนก็ดีนะมาร่วมกันนะร่วมทำบุญทำกุศลร่วมกันวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะร่วมกับคณะโอกาสดีแล้วนะครั้งหนึ่งในชีวิตได้มองเห็นก็เป็นบุญเป็นกุศลได้มาร่วมกันนะถือผ้าแตะผ้านะอากาศดีนะก็จะได้เริ่มพิธีนะวี 1 2 3ก็
ขอเจริญพรเชิญนะที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเชิญเลยร่วมขบวนแห่ได้นะร่วมเราสร้างบุญ